จากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook ได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ ชายที่อ้างตัวเป็นพนักงานของบริษัทเครื่องกรองน้ำแห่งหนึ่งทำทีเข้ามาขอดูเครื่องกรองน้ำภายในบ้าน ซึ่งขณะนั้นภายในบ้านมีเพียงแค่คนแก่และเด็กที่อยู่บ้าน ผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ 33/19 ซอยพระอินทร์ 3 ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พบนางสาวสุคนธาเชื้อศรี อายุ 33 ปี ซึ่งเป็นผู้ที่ถ่ายคลิป โดยเล่าเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตอนที่ตนออกไปทำงานมีเพียงแค่แม่กับลูกที่อยู่ที่บ้าน ซึ่งได้รับโทรศัพท์จากแม่ว่ามีผู้ชายหนึ่งคนที่อ้างตัวว่าเป็นพนักงานของบริษัทเครื่องกรองน้ำและขอเข้ามาในบ้านเพื่อตรวจสอบเครื่องกรองน้ำที่ติดตั้งเอาไว้ในบ้าน และหลังจากที่ดูเสร็จชายคนดังกล่าวบอกว่าจะต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ และเมื่อบอกว่าไม่มีเงิน จึงเสนอให้เปลี่ยนไส้กรองน้ำใหม่ในราคา 900 บาท ก่อนที่ตนจะกลับมาถึงบ้านและขอดูบัตรพนักงาน แต่ชายคนดังกล่าวบอกว่าไม่ได้นำมา และก็รีบกลับออกไป จึงได้นำเรื่องที่เกิดขึ้นไปโพสต์เพื่อเตือนภัย และอยากฝากเตือนคนแก่ที่อยู่บ้านเพียงลำพังให้ระมัดระวัง อย่าให้คนแปลกหน้าเข้ามาภายในบ้านเด็ดขาด เพราะว่าขณะนี้มิจฉาชีพมาในหลายรูปแบบ
แม่โทรตามว่าเขาจะมาดูเครื่องกรองน้ำก็เลย รีบขับรถกลับมาก็เจอเขา สิ่งแรกที่ถามว่าพี่มาจากไหนเขาก็บอกว่าเขามาจากเทียสุรัสมาดูเครื่องกรองน้ำบอกว่าพี่มีบัตรประชาชนไหมมีบัตรพนักงานไหมหนูจะต้องขอแล้วเดี๋ยวจะโทรเช็คกับบริษัทว่าพี่เป็นพนักงานจริงหรือเปล่า เขาก็รื้อเครื่องเขาบอกเดี๋ยวหยิบให้ถามประมาณ2 รอบหยิบไม่หยิบ ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแบบในคลิป แล้วบอกขออนุญาตถ่ายนะเขาก็หันมาแล้วเขาก็ตามที่คลิปเลยค่ะว่าจริงๆแล้วไม่ได้พกอะไรมาแม้กระทั่งใบขับขี่อะไรก็ไม่มีก็เลยบอกว่า นี่พี่รื้อคิดตังค์ไหมพี่ประกอบเหมือนเดิมเลยนะไม่ทำแล้วก็ตอนแรกที่เขาบอกกับแม่ใช่ไหมว่าเขาจะเอาตังค์พอเรามาเนี่ยเขาถึงบอกว่าไม่คิดตังค์ตามในคลิปอะเขาก็ประกอบรีบลกไปเพราะตอนประกอบอะน้ำยังหยดอยู่เลยเหมือนคนรีบอะ แล้วก็เดินออกหายไปเลย
แล้วถ่ายคลิปไว้ไหม
ถ่ายก็ที่ถ่ายไว้อะค่ะพี่ว่าไหนบอกว่ามาจากเทียสุรัตน์แล้วทำไมในโบชัวชื่อมันเป็น
ถ่ายไหม
Family Water บอกมันเป็นแค่โบชัว ขอบัตรประชาชนอะไรก็ไม่มีแบบขี่ก็ไม่มีเราก็เลยบอกตามในคลิปว่าเป็นไปได้ไงพี่คนเราทำงานไปไหนไม่พกบัตรมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อยากให้คนแก่ที่อยู่ตามบ้านเนี้ยค่ะแบบระวังไม่อยากให้ใครเข้าบ้านเลยนี่ก็เตือนแม่เหมือนกันว่าถ้าใครจะมาขอเข้าบ้านเนี่ยบอกเลยว่าไม่ให้เข้าเพราะว่า ถ้าสมมติว่ามันเข้ามามันไม่แค่มาเปลี่ยนเครื่องกรองน้ำนี่ก็ไม่มีใครช่วยอะไรได้นะเพราะว่ามีแค่แม่กับลูกสาวนี่อยู่ ไม่มีผู้ใหญ่อะเพราะว่าถ้าเย็นมายังไม่กลัวเลยผู้ชายอยู่เยอะ มาเนี่ยพอเลยบอกแม่แล้วต่อไปนี้ไม่ต้องให้ใครเข้าบ้านกลางวันอยู่บ้านให้นอนปิดประตูเพราะว่ามันเงียบจริงๆกลางวันมันไม่มีคนเลยค่ะ
คุยว่าบริษัทให้มาตรวจงานตรวจเครื่องกรองน้ำ ป้าก็บอกยังไม่เปลี่ยนหรอกเขาบอก ผมให้ผมดูก่อนผมดูฟรีผมไม่คิดเงิน บริษัทให้มาตรวจถ้าผมไม่ตรวจผมก็ส่งงานเขาไม่ได้ว่าผมมาตรวจแล้วอะไรอย่างนี้เขาบอกอย่างนี้ค่ะ เลยบอกป้าไม่ตรวจได้ไหมไม่ ผมตรวจฟรีผมดูก่อนมันเป็นยังไงผมไม่ตรวจให้ป้าพูดตั้งนานแล้วก็จะมาเข้ามา ป้าไม่ให้เข้าไงก็เลยพอเข้ามาตรวจเขาตรวจแล้วบอกเขาก็ยุให้เปลี่ยนเครื่องใหม่อะไรอย่างนี้ให้ผ่อนเดือนละ900 10 เดือนเดือนละ900ผ่อน 9,000 เองบอกป้าไม่เอาป้าไม่มีเงินเดือนป้าแก่แล้วงั้นป้าเปลี่ยนไส้อย่างเดียวไม่มันดำผมเอาแค่800ป้าไม่มีเงินหรอกเขาบอกงั้นผมลดให้ป้าเอา500พูดอย่างนี้เลย ป้าแล้วบอกเดี๋ยวโทรหาลูกสาวก่อนลูกสาวก็เลยรีบมาไงลูกสาวก็เลยมาคุยกับเขา
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ดูทีวีช่อง 13 สยามไทย ทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลยกด 13 live tv com อีกทีนะครับ 13 live tv com ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเข้าชม ช่อง 13 สยามไทยนะครับ สามารถดูในมือถือได้นะครับ ขั้นตอนแบบนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เข้าไปที่ Google นะครับในโทรศัพท์ของเรานะครับ Google Chrome นะฮะ เข้าไปที่โทรศัพท์นะครับ แล้วก็พิมพ์นะฮะ 13 นะฮะพิมพ์ตามนี้เลยครับ LIVE นะครับ แล้วก็ tv.com com นะครับ นะแป๊บนึงนะฮะ com นะฮะ เนี่ยแล้วก็กด search เลยครับ เราก็จะเจออันแรกนะครับก็คลิกเข้าไปเลยฮะ นี่ฮะขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ครับทุกท่านสามารถรับชม ช่อง 13 สยามไทยได้นะฮะ นี่ฮะกด play เลย
ว่าตัวเองไม่ได้เก่งเรียนครับชื่อเราแล้วก็เห็นความสามารถของเราที่เราไปแสดงนะครับ
แบบนี้นะครับง่ายๆครับ
ตามที่ได้มีบุคคลแอบอ้างว่าเป็นผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง 13 สยามไทย เพื่อขอรับผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากหน่วยงานราชการและเอกชน ด้วยเหตุนี้ท่านสามารถตรวจสอบสถานะของผู้สื่อข่าวได้จากบัตรประจำตัวผู้สื่อข่าว หรือที่โทรศัพท์หมายเลข 087-187-7917 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส